มีมองกล้อง
วันนี้นะครับ จากคิงพญาอินทรีดำมาถึงร้านขายทุเรียนของอาจารย์เจี๊ยบแล้ว
อ่านะ
มากับโกแก่นะครับ
ก็
เป็นไงครับร้านวันนี้
สองลูกเลย
แนะนำร้านยังไงบ้าง
อ๋อก็โอเคฮะ วันนี้คือผมในนามจากคิงแตงทีมอินทรีดำนะ พร้อมด้วยโกแก่โอนกพิราบแล้วก็พี่วิโรจน์อยู่อ่าตรงพูดง่ายๆผลโยธิน 52 ปากทางหมู่บ้านทองอาทิตย์หรือไว้สยามนะ ตรงเซเว่นนะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มาช่วยอาจารย์มานพอาจารย์เจี๊ยบนะครับ แต่อ่าราคาถูกนะ
ราคาถูกราคาถูก ราคาถูก
อ่ะรู้สึกว่าอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์มานพเนี่ย ผมก็เคยติดตามแล้วก็เคยซื้อมาทานอาจารย์เนี่ยเขาขายอยู่หมู่บ้านตินนามัยก่อนถึงโลตัสนะฮะตอนนั้นอ่าโลประมาณร้อยแปดสิบ
ใช่ใช่
ถึงร้อย
ใหม่ๆ
อ่าใหม่ๆนะถึงร้อยเก้าสิบนะครับ
ร้อยแปดสิบเลยใหม่ ๆเลย ครับใช่
ทุเรียนจันทร์ของแท้
อ่าเป็นทุเรียนจันทร์ของแท้นะนี่อ่าโกแก่เนี่ยเขาก็ไปซื้อมากินรับประทานบ่อย ลูกใหญ่ฮะหอม เนี่ยก็มีมาก็โอ้นกพิราบสีดำแล้วก็พี่วิโรจน์
ครับ
ก็ผมขอเรียนเชิญย่านสะพานใหม่เลยนะ พี่น้องประชาชน ในนามจากคิงแตงทีมดินสีดำนะ ขอการันตี แล้วก็อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์มานพเนี่ยอ่าตอนนี้พูดง่ายๆเขาขอ
ลูกค้าเพียบเลย
อ่าเขาขอลดกรณีพิเศษนะ ช่วยพี่น้องประชาชนในโควิดนะโควิด
ครับ
-19 ในราคาถูกจริงฮะหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ เพราะว่าอาจารย์มานพเนี่ยเขาไปเอาที่
ใช่ใช่ สวน
สวนจริง ๆ นะที่จันจันทบุรีนะครับ
จันทร์ ครับ
เนี่ยฮะลูกลูกใหญ่เอาโชว์ให้ดูหน่อยนะครับลูกใหญ่นะ
นี่ลูก พร้อมกินนะ
วันนี้ผมก็มาซื้อ
พร้อมกินทุกลูกนะไม่ใช่ทุเรียนดิบนะฮะทุเรียนสุกหมด
พร้อมกินทุกลูกนะฮะ เนี่ยฮะวันนี้โกแก่ก็มาซื้อฮะประมาณสักสี่ห้าโล ผมว่าประมาณสักหกเจ็ดโลนะฮะวันนี้ซื้อให้ด้วยนะ
โอ้ โหแก เห็นว่าจะเหมาทั้งร้าน
ครับ เนี่ยฮะครับนี่เห็นไหมฮะ
นี่ ครับ
ลูกใหญ่มาก
นะครับเนี่ยลูกใหญ่มากฮะตอนนี้ก็เรียนเชิญย่านสะพานใหม่นะฮะถ้าเดี๋ยวอาจารย์มานพหรือปล่อยคลิปไปแล้วนะขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนในย่านสะพานใหม่ด้วยนะครับ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
มาช่วยอุดหนุนอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์มานพด้วยนะ
ครับ
ผมจากในนามจากคิงแตงทีมอินซีดำขอการันตีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ